มีใครเคยทำงานหลายอย่างพร้อมกันไหมครับ บางคนเป็นทั้งพนักงานออฟฟิศ ช่างแต่งหน้า รับจ็อบส่งของ และเป็นแอดมินเพจอีก 3 เพจ แต่เขาบอกเลยว่าเทียบกับคนนี้ไม่ได้สักนิด เพราะเขาคือคนที่ทำงานราชการระดับชาติเยอะที่สุดในโลก กับตำแหน่งทางการเมืองทั้งหมด 16 ตำแหน่ง และ Guinness World Record ยืนยันมาแล้วครับว่า นี่แหละ ราชาแห่งหลายตำแหน่งตัวจริง สมเด็จพระนโรดมสีหนุแห่งกัมพูชา กษัตริย์ก็เคยเป็น นายกรัฐมนตรีก็เคย รัฐมนตรีต่างประเทศ กลาโหม การคลัง สารพัดกระทรวงท่านจัดให้หมด ประธานาธิบดีผ่านมาแล้ว ประธานสภาขอลองบ้าง ผู้นำรัฐบาลผลัดดินได้ครับ เป็นทั้งผู้ปกครองและฝ่ายค้านในบางเวลา บางคนหางานยังหายาก แต่สมเด็จสีหนุเนี่ย ท่านเปลี่ยนตำแหน่งเหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้า วันนี้เป็นกษัตริย์ พรุ่งนี้ลาออกไปเป็นนายก มะรืนนี้กลับมาเป็นประธานาธิบดี แล้วอีกปีหนึ่งกลับมาครองราชย์ใหม่อีกรอบ ถ้าในสงครามเย็นโลกมีสองขั้ว ฝ่ายสหรัฐกับฝ่ายโซเวียต สมเด็จสีหนุเลือกขั้วไหนรู้ไหมครับ ขอบคุณครับ ท่านเลือกหมดเลย ตอนแรกอยู่กับจีน ที่หลังคุยกับสหรัฐ แล้วจบด้วยหันไปพึ่งเวียดนาม เรียกว่าท่านไม่เลือกขั้ว แต่เลือกทุกขั้วในจังหวะที่จำเป็น ตลอดชีวิตท่าน สมเด็จสีหนุเปลี่ยนตำแหน่งทางการเมืองกว่า 30 ครั้ง บางตำแหน่งกลับมาเป็นซ้ำแล้วซ้ำอีก เหมือนชิงโชคจากฝาขวด แต่ที่แน่ ๆ ท่านไม่เคยหายจากการเมืองนานเกิน 2 ปี นี่แหละครับ ตำนานผู้นำสายมัลติทัสผู้ควบทุกตำแหน่งเหมือนโปรแกรมเมอร์ควบทุกภาษา เขาคืออดีตกษัตริย์ อดีตประธานาธิบดี อดีตนายก อดีตทุกอย่าง แต่ในใจชาวกัมพูชา เขาคือราชาแห่งความวุ่นวาย หรือวีรบุรุษแห่งการอยู่รอด แล้วแต่ใครจะจำ สมเด็จพระนโรดม สีหนุ เจ้าของสถิติผู้นำที่มีตำแหน่งทางการเมืองมากที่สุดในโลก